กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมธนิตพล ไชยนันทน์ พรรคประชาธิปัตย์ จังหวัดตาก ท่านประธานครับ ในส่วนของการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ รัฐบาลเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร รัฐสภาแห่งนี้นะครับ ผมดูคร่าวๆเนี่ย ถ้าเราไม่คิดอะไรกันเลยเนี่ยก็คงจะเป็นแค่การขอแก้ไขเพียงแค่มาตราเดียวก็คือมาตรา 291 แต่ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับ ในการขอแก้ไข รัฐธรรมนูญในมาตรานี้เนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้ล่ะครับท่านประธาน ว่าการขอแก้ไขครั้งนี้เนี่ย จะนำไปสู่การ ฉีกรัฐธรรมนูญ ฉบับปี 2550 และเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ผมเรียนท่านประธานตรงๆครับว่า ผมต้องตั้งคำถามถามรัฐบาลว่า วันนี้เนี่ย ความจำเป็นที่ เราจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ วันนี้ครับ โดยเริ่มจากการแก้มาตรา 291 รัฐบาล จำเป็นมากน้อยขนาดไหนครับ ถ้าเราเทียบกับปัญหาที่เกิดขึ้นของประเทศนะครับ ผมก็ยอมรับนะครับว่าการปรองดองนั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นแต่วันนี้เนี่ย ถ้าท่านประธานหรือแม้แต่รัฐบาลเนี่ย จะหันมาสนใจกับประชาชนสักนิดหนึ่ง ท่านจะรู้เลยครับว่ามันมีปัญหาอื่นอีกมากมายครับ โดยเฉพาะปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนเรื่องของความยากจน วันนี้คนจนกำลังจะจนตายกันอยู่แล้วครับ จากปัญหาที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเรื่องของอุทกภัยเรื่องของภัยธรรมชาติต่างๆรวมไปถึงครับ การบริหาร ราชการแผ่นดินของรัฐบาลที่ผิดพลาดอันหนึ่งที่ผมต้องอดพูดไม่ได้ก็คือเรื่องของราคาพืชผลการเกษตร วันนี้ราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำเกษตรกรไม่มีสตางค์ครับ จะขายพืชผลการเกษตรก็ไม่ได้ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขาสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับที่ผมคิดว่าวันนี้รัฐบาลน่าจะนำมาดูแลก่อนครับไม่ใช่เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมเรียนท่านประธานว่า ในส่วนของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่ทางรัฐบาลได้เสนอต่อสภาในวันนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่า มันจะไม่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเท่าไหร่ล่ะครับ สิ่งเดียวที่มันจะเกิดประโยชน์ได้ที่รัฐบาลเขียนไว้ก็คือในเรื่องของความปรองดอง ผมกราบเรียนท่านประธานครับ วันนี้เนี่ยถ้าสมมุตินะครับ เราผ่านเรื่องนี้กันไปได้แก้ได้ ความปรองดองมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าครับ หมู่บ้านเสื้อแดงวันนี้นะครับถ้าแก้รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย หมู่บ้านเสื้อแดงยังมีอยู่ไหมครับ หรือว่าหมดไปแล้ว มีอะไรมารับประกันได้ล่ะครับ และที่สำคัญที่สุดครับ ผมก็มองเห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 มันเป็นรัฐธรรมนูญที่จริงๆแล้วเนี่ยมันพอไปได้ครับ พอที่จะบังคับใช้ได้จริงครับว่ามันมาจากการรัฐประหาร แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าปัญหาหลักๆของรัฐธรรมนูญปีฉบับ 2550 นี้ก็คือเรื่องของ การถูกใช้เป็นข้ออ้างทางการเมือง ผมเรียนท่านประธานครับว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองทุกครั้งเนี่ยที่เกิดขึ้นที่มีปัญหาอยู่เนี่ย รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยถูกใช้เป็นข้ออ้างอยู่ตลอดเวลา แล้วผมก็คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยครับ ความจริงแล้วก็คือว่า ถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ย รัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 เขียนขึ้นเนี่ยเขียนจากไหนครับเขียนจากการที่เกิดปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้น แล้วเคยมองย้อนกลับไปไหมล่ะครับ ว่าการปฏิวัติรัฐประหารมันเกิดจากไหนล่ะครับ มันก็เกิดจากการบริหารประเทศ ของท่านอดีตนายกทักษิณไงครับ ที่ใช้อำนาจ รัฐเกินเลยจากขอบเขตที่คนในประเทศหลายๆคนเขาพึงจะรับได้ครับ ผมเรียนท่านประธานนะครับว่า ในยุคก่อนนั้นเนี่ยผมเป็นสสอยู่ผมก็จำได้ มีการพูดถึงเรื่องมากมายเกี่ยวกับเรื่องของการเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องจนกระทั่งมีคดีความหรือแม้แต่เรื่องของการทุจริตเชิงนโยบาย ที่ไม่ใช่การทุจริตคดโกงกันแบบทั่วไปครับคือใช้นโยบายรัฐเนี่ยครับทุจริตกันเลย หรือแม้แต่เรื่องของการใช้อำนาจรัฐโดยมิชอบ ละเมิดสิทธิเสรีภาพ
ครับ
ท่านประธานจะให้ <coughs> ประท้วงก่อนไหมครับ
เชิญฮะเชิญท่านฮะ
เชิญครับ
ท่านที่ประท้วงครับ ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายเกียรติอุดมเมนะสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ผมขอประท้วงผู้กำลังอภิปราย ที่กำลังให้ร้ายเสียดสี บุคคลที่ไม่ได้อยู่ในสภาแห่งนี้ ขอให้ท่านได้วินิจฉัยให้ผู้อภิปราย ได้ถอนคำพูด ว่าการรัฐประหารเกิดจากการบริหารงานของนายกทักษิณ เสียหายครับท่านประธานครับ ขอด้วยวินิจฉัยด้วยครับ
ผม ขอให้ท่านผู้อภิปราย กรุณาอยู่ในกรอบนะครับแล้วก็อย่าไปพาดพิงถึงท่านที่อยู่นอกที่ประชุมเรานะครับ เชิญต่อครับ
ครับท่านประธานครับผมก็จะพยายามนะครับ ด้วยความเคารพท่านประธาน จะพยายามไม่ไปพาดพิงถึงบุคคลที่อยู่นอกประเทศนะครับ ผมเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับ ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เราเองนะครับ ผมเรียนท่านประธานว่าพวกเราไม่เห็นด้วยเลยนะครับกับเรื่องของการทำรัฐประหาร แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเราก็ยอมรับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ส่วนที่มาเนี่ยมาจากการทำรัฐประหารด้วย แต่สิ่งที่พวกเราเป็นห่วงก็คือว่าวันนี้เนี่ย การ รวบหัวรวบหาง แล้วขอแก้รัฐธรรมนูญ โดยที่ทางรัฐบาลเนี่ยผมเชื่อว่ายังคิดไม่รอบคอบหรอกครับเพราะถ้าคิดรอบคอบเนี่ยเราจะไม่เห็นเสื้อหลากสีเสื้อแดงมาประชุมชุมนุมกันอยู่หน้าสภาครับ ผมยังคิดอย่างนี้ครับท่านประธานว่า พวกเราไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหารครับ แต่ปัญหาก็คือว่า ถ้าต้องการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญแปลง่ายๆคือถ้าจะฉีกรัฐธรรมนูญปี 2550 ทิ้งเนี่ย ผมคิดว่ามันต้องไม่ใช่วันนี้ครับ ที่เราจะเริ่มกัน ผมอยากให้รัฐบาลกลับไปคิดให้รอบคอบ แล้วก็หาทางที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ที่ลดความขัดแย้งให้มากที่สุด ไม่ใช่อย่างที่ผมเห็นเนี่ยมันจะเพิ่มความขัดแย้งอย่างเช่นนะครับถ้าท่านประธานดูนะครับมาตรา200นี่คือการ291คือการเริ่มที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ มีข้อกังขาหลายหลายคนครับแล้วก็หลายกลุ่ม รวมถึงพวกผมที่เป็นสสของพรรคประชาธิปัตย์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สาระสำคัญ ในการแก้ไข อย่างเช่นนะครับ ในส่วนที่จะเลือกสสรจากรัฐสภาเลือก22คน เลือกจากไหนเลือกจากรัฐสภา เพราะนั้นเป็นคำตอบที่ ไม่ต้องบอกก็รู้อยู่แล้วครับว่าถ้าเลือกจากรัฐสภานั่นหมายถึงเสียงข้างมาก จะสามารถที่จะคัดสรรสสรที่เป็นพวกพ้องของตัวเองได้ครับ ประการต่อมาครับ ในส่วนของจังหวัด77จังหวัด จังหวัดละ1คน เลือกสสรทั้งหมด77คน ผมเรียนท่านประธานครับว่า วันนี้เนี่ย เราก็รู้ดีกันอยู่ครับว่าหลักเกณฑ์ต่างๆได้ถูกตัดทอนลงมาการเลือกสสรนั้นสุดท้ายแล้ว เรามีโอกาสสูงครับ ที่จะได้คนของพรรคการเมืองที่ครอบครองจังหวัดนั้นอยู่ มาเป็นตัวแทนสสร มันมีโอกาสสูงครับท่านประธานเองผ่านการเลือกตั้งสวก็ทราบดี ว่าการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ย พรรคการเมืองมีผลขนาดไหนในการได้มาซึ่งนักการเมือง รวมไปถึงสสรนั้นด้วยครับ และวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ท่านประธานเมื่อสักครู่ก็ได้ฟังท่านสวพูดถึง ข่าวการล็อบบี้สว ในเรื่องของ การที่จะให้ท่านสมาชิกวุฒิสภา เลือก ลงมติเห็นด้วยครับ กับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขรัฐธรรมนูญที่รัฐบาลเสนอ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ท่านสวออกมาพูดเองนะครับในข่าวนะครับ ผมอ่านข่าวเจอเนี่ยในเรื่องของโครงการต่างๆที่จะให้ก็ดีเรื่องการฝากงานก็ดีสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ เป็นเรื่องที่ผมก็ไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่าแต่อย่างน้อยที่สุดคนที่เห็นข่าว เขาก็จะสงสัยและกังขาในการเริ่มต้นแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรเลยครับ สุดท้ายครับก็คือว่า ถ้าท่านประธานเห็นว่าเพียงแค่เราต้องการค้นหาสสรคัดสรรขึ้นมาเนี่ย ก็ยังมีความขัดแย้งกันมากมายขนาดนี้แล้วครับ ยังมีข้อกังขาข้อสงสัยมากมายขนาดนี้ พวกผมยังเชื่อครับว่าวันนี้เนี่ย มันยังมีอีกหลายวิธีครับ ผมไม่เชื่อว่า คนในประเทศทั้งหมดเนี่ย เราจะคิดกันได้แค่นี้หรอครับ คิดกันได้แค่ตั้งสสรด้วยวิธีง่ายๆเอา99คน77มาจากแต่ละจังหวัดอีก22มาจากในสภา ใกล้จบแล้วครับท่านประธานผมสรุปแล้ว คิดกันได้แค่นี้ผมไม่เชื่อครับมันยังมีอีกหลายวิธีที่เราสามารถทำได้ เพียงแต่ว่า รัฐบาล กลับไปทบทวน หาวิธีที่จะ หาทางตั้งสสรนี้ ในการลดความขัดแย้งเนี่ยมากที่สุด ผมคิดว่าถ้ารัฐบาลต้องการการปรองดองครับ สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลต้องฟัง คือฟังฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเองให้มากที่สุด เพราะแน่นอนฝ่ายที่เห็นด้วยกับรัฐบาลเนี่ยเขายินดีและก็ยินยอมรัฐบาลอยู่แล้ว แต่การปรองดองเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าฝ่ายที่เห็นด้วยรัฐบาลฝ่ายเดียวแต่ต้องเป็นฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลด้วย แล้วเมื่อฟังแล้วเนี่ยผมคิดว่า รัฐบาลเนี่ย ก็จะได้หาวิธีที่จะตั้งสสรใหม่ ที่ไม่มีความขัดแย้งหรือมีความขัดแย้งน้อยที่สุดเราก็จะได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญ ที่ไม่มีความขัดแย้งและเป็นรัฐธรรมนูญที่คนไทยทุกคนเราภูมิใจครับกราบขอบคุณครับท่านประธาน